สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนนะครับมื้อนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เอ็ม ไอ คือมีในช่องแซ่บอีสานกินไปเที่ยวไปนะครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดผัดสปาเกตตี้ขี้เมานะครับบ่ได้ผัดใส่เหลานะ <laughs> อันนี้เครื่องปรุงเครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็สิมีเอ่อพริกหยวกนะครับเฮาเลือกสองสีเลยเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนเนาะแครอทแล้วก็กระชายสับนะครับโอ้บ่แม่นกระชายตำแล้วก็มีไอ้พริกไทยพริกไทยสดนะครับแล้วก็มีพริกนะครับแล้วก็มีชูรสมีเกลือมีน้ำตาลนะครับแล้วก็ซอสนะครับมีรสดีแล้วก็ซอสหอยนางรมแล้วก็พริกไทยตำนะครับพริกไทยแห้งตำนะครับแล้วก็ส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมีเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะมีกุ้งมีปลาหมึกมีไก่นะครับเนื้อไก่นะครับซึ่งว่าสับนะครับแต่ว่าบ่มีเขียงกันเลย <laughs> ซอยบางๆเอาเนาะแล้วก็ผักอีกอย่างหนึ่งก็มีกะเพรานะครับซึ่งลางคนเพิ่นก็ใส่ผักอีหยังล่ะผักอีตูผักหรืออีหยังวะ <laughs> ผักอันผักโหระพานะครับ <laughs> ก่อนที่เฮาสิเฮ็ดนะครับพี่น้องเฮาต้องลวกเส้นก่อนนะครับเพื่อเพื่อสิได้เฮ็ดนั่นเองนะครับกะวิธีลวกนะครับเบิ่งเด้อคนขี้โม้สิ <laughs> วิธีลวกนะครับอันนี้นะครับแล้วหลังจากที่ใส่แล้วนะครับเราก็บ่ต้องไปเฮ็ดหยังกับมันนะครับเดี๋ยวมันสิลงเองนะครับก็หลังจากที่มันลงแล้วนะครับเราเอามาแช่น้ำเย็นนะครับเพื่อแบบว่าให้มันอยู่โตเนาะแล้วก็บ่ติดกันนะครับแล้วเราก็สิซาวใส่กระตาน้อยนะครับผม <laughs> แล้วก็แล้วเราก็ท่าประมาณประมาณสี่นาทีเนาะพี่น้องเนาะกะไว้ประมาณนี้ หลังจากที่เราลวกเส้นแล้วแล้วนะพี่น้องเนาะมาวิธีการเฮ็ดนะครับก็สิใส่น้ำมันพืชนะครับจักประมาณสองช้อนนะครับเอาสามเบิ่นสามเลย <laughs> เรียบร้อยเราก็ท่าน้ำมันเดือดจักหน่อยนะครับตอนนี้ก็สิใส่พริกลงไปนะครับพริกกระเทียมลงไปนะครับทำการเจียวจักจักหน่อยนะครับแล้วก็มีกระชายตำนะครับใส่ลงไปเอาเบิดเลยเจียวไปจักหน่อยนะพี่น้องให้มันหอมๆเนาะให้มันมีความสุกจักนิดจักหน่อยแล้วก็มีพริกไทยสดนะพี่น้องใส่ไปนำกันเนาะแล้วก็มีอีกอย่างนะครับมันก็คือพระเอกของตัวเรื่องนะครับ <laughs> เขาบอกพระเอกปานใดนะครับส่วนประกอบของมันนะครับคันบ่มีอันนี้มันก็บ่ช่วยเพิ่มอันอันนั้นปานใดนะครับเราก็ใส่เนื้อไก่นะครับเลยบ่พองเว้ย ผัดไปจักหน่อยนะครับ เรากะสิมาปรุงพี่น้อง ปรุงนะครับ เพิ่มความจี๊ดจ๊าดและอร่อยนะครับ ใส่เบิดเลยนี่ ใส่รสดีนะครับพี่น้อง รสดี แล้วก็ตามด้วยซอสนะครับ เอาน้ำตาลจักครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็มีซอสหอยนางรมเอาใส่เบิดเลย แล้วก็พริกไทยตำ หรือพริกไทยป่นใกล้เคียง <laughs> คนนะพี่น้อง ใส่ผงนัวพร้อมนะพี่น้องวันนึงลืมใส่นะครับ ประมาณนี้พอนะครับ สมความนัวนะครับหลายกว่านั้นบ่ได้นะครับ แล้วก็ ข้าวโพดอ่อน ไปเลย แล้วก็มีพริกอันพริกหยวกนะครับสองสีนะครับ ใส่เบิดรส แครอท เนาะ โคเลโคเลแบบนี้ คนสิ แล้วก็มันก็สิเริ่มสุกแน่และล่ะ ใส่เส้นลงไปนะครับ เส้นพาสต้านะครับ เส้นสปาเกตตี้นั่นเองนะครับ อันนี้เราได้ทำการเอาน้ำมัน หยอดใส่นะครับ แล้วก็คนหน่อยนึงบ่ให้มัน บ่ให้มันติดกัน เฮ็ดหลายนะครับ กินเบิดตำบลแล้วนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องสำหรับการผัด เมื่อกี้นี่นะครับ กะเติมเกลือจักหน่อยนึงนะครับ <laughs> ลืมบอกแล้วครับ กะได้เวลากินแล้วเนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเฮานำเด้อครับ กินบัดนี้ อืม อาหารทะเล เพื่อเพิ่ม สีสัน เส้นเหนียวนุ่ม ฮ้อนๆ ผัดอันใส่เนาะ ตอนจบเราก็ได้ใส่ ใบกะเพราพี่น้อง ลางคนเพิ่นก็ใส่ โหระพานะครับ สิกินบ่ค่อย ตรง ปานใดเนาะพี่น้อง บ่ค่อยคือหมู่ปานใด อืม มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บนำกัน ห่างหายไปโดนพี่น้อง เกือบอาทิตย์หนึ่งอยู่ดอก บ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้วเกือบอาทิตย์หนึ่ง บ่ค่อยว่างปาน <laughs> ส่วนสิหาเวลาได้นะครับ ทั้งงานก็พองาน อืม ท่านผู้ใดมักกินเผ็ดก็ ใส่พริกหลายนะครับ ส่วนสำหรับผมก็ กินได้ปานกลางเผ็ดก็บ่ได้ มันเป็นแต่น้อยๆก็กินเผ็ดได้อยู่ ซุมื้อนี้จับเผ็ดน้อยหนึ่งก็บ่ได้ คันแล่นเข้าห้องน้ำ <laughs> อืม เผ็ด <laughs> ทั้งเผ็ดทั้งร้อน อืม ยำถือพริกไทยแล้วเผ็ด <laughs> คิดพ้อแต่ก่อนเนาะพี่น้อง แต่ก่อน แต่เด็กน้อย มีเอื้อยผัดให้กินเนาะ กินเทื่อแรกเลยบ่รู้จักเลย อิหยังสปาเก็ตตีเนาะ <laughs> ถ้าผัด เฮ็ดซอสเผ็ดเผ็ดเนาะ แต่ก่อน บัดนี้เดี๋ยวนี้ เป็นผัดขี้เมานะครับ ซึ่งก็บ่เคยได้ยินชื่อมาก่อนนะครับ ก็เพิ่งแต่รู้มาแล้วก็เฮ็ดเบิ่ง ก็สิประมาณนี้นะครับ ก็แซ่บดี ผัดบางหนึ่งว่าแม่นแบ่งได้สามตำบล หลายโพด ไปกินมาสิเบิดแล้วพี่น้อง อืม ผักหลายแฮงว่ามันสิกินบ่เบิด <laughs> ก็ได้แบ่งผู้รอบข้างไปนะครับ ก็มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนาะบ่ได้มีอิหยังหลายนะครับ ก็ขอ ฝากให้พี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ